สวัสดีค่ะ
ทางนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับรายการซุปตาเวลานอก
ซุปตาเวลานอก ผมบอกเลยนะว่าผมไปเจอพวกพี่ๆเขามาแล้วเตรียมทุกอย่างหมดแล้วระวังตัวไว้
สะกดคำว่าชนะเป็นเปล่า
เอ้ย ตึงอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไร คนนี้มาในทีมอะไรวะ
นี่
เอ้ยเอาดิ
สั่งลูกน้องคุยเลยไง เรามาในชื่อทีมว่าธัญญาพลครับผม
ครับผม
ก็เป็นชื่อจริงของเราสองคนผสมกันได้เองนะครับ
ทีมเรา
ไม่ได้เสร็จหรอกวันนี้
มันไม่มีใครพูด
ทีมเราชื่อ แว่นครับ
แว่นหนึ่งครับอันนี้แว่นสอง
จะมาในธีมกีฬาสี
ก็จะเห็นผมแบบถล่มทีมนู้นเรียบร้อย ทุกเกม
ทีมผมไม่ต้องพูดมากผมเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วแล้วชนะไหม
เหมือนกันไหมคะ
ไม่ได้เล่น โอเค
character อะไรเนี่ยใครบีบ character น้องผมแบบนี้เนี่ย
Hey what's up bro
เราเริ่มเกมกันเลยไหมตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมอยาก
มาเลยหนูพร้อมแล้ว
จะขยี้ทีมนี้แล้วอ่ะ
เกมแรกปิดตาตักสำลีหนึ่งคนปิดตาอีกหนึ่งคนคอยบอกทางเพื่อน ใครได้จำนวนเยอะที่สุด ชนะไปเลยค่ะ
ไป ทีมเรา
ธัญพล
เริ่มก่อนค่ะตักเลยข้างหน้าข้างหน้าเออผิดด้าน
เริ่ม
เล่นมุกเข้าเลยเข้าเลย
บอกได้ดีบอกได้ดีบอกได้ดี
เข้าไปแล้วอีกเฮ้ยไม่ได้ เอาไปเลยตักดิขยับเข้าไป เข้าไปใกล้ๆตัวหน่อยใกล้ๆตัวหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละ พี่ แม่ตัก พี่จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเมื่อกี้กล้องอินเสิร์ตนะฮะเมื่อกี้มีอยู่อันเดียวนะพอหมดเวลาปั๊บแล้วฟ้าอยู่อย่างนี้เลยเมื่อกี้
เหลืออันเดียว
ไม่ได้
โกรธอะไรกันถามจริง
เดี๋ยว
เมื่อกี้ ไม่ได้เหมือนตะโกนปวดนะตะโกนด่าเอาจริงๆผมได้เท่าไหร่
เรา
หนึ่งก้อน
ไม่ตอนแรกมีสามเมื่อกี้เอาออก
พี่รู้ไหมว่าตอนแรกมันเข้ามาแล้วแล้วหนูก็บอกพี่อย่าตักออกอย่าตักออกพี่มาตักกันด้วย
ไอทีมต่อไปอ่ะจะได้สักหนึ่งอันหรือเปล่า ไปรอดู
ทีมแว่นพร้อมไม่พร้อม
เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องให้มันถอดแว่นแล้วค่อยปิดตานะขี้โกงนะ
เอานะ3 2 1
เร็วหนึ่งที
ไม่ใช่ช้อนน้องไม่น้อง ทางไหนวะไปช้อนถู
เร็ว
ถู
สู้เร็ว
สามอันแล้วถูพอ
เร็ว
พอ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 ไอ้ริวพอพอพอ พอพอ พอ พอพอริวพอพอไอ้ริวพอมึงปิดอันนั้นไว้พอ
เร็วพี่โตไปเอามือหยิบได้เหรอคะพี่เอามือหยิบได้เหรอ
เกมเขาก็รู้ว่าใครขี้โกงมากกว่าใคร
เสียเลยนะเมื่อกี้
ตอนแรกได้สี่
ใช่
ได้สี่
ตอนแรกได้สี่นี่เอามือให้เนี่ยคุณละเปล่าเลยนะ
ที่บ้านขายขิงเหรอ
ไม่ได้ขายผมไม่ได้ขายเลย
คือธรรมดามันก็เก๊กอยู่แล้วไง
พอชนะอีก
อ่ะบังเฟรมด้วย คืออะไรถ่าย vlog เหรอ
ทุกกล้องเอาทุกกล้อง
โอ้โห
โอ้ย
อ่ะขอกล้องกลับไปเล่นบ้านเลยไหม
เกมแรก
ทีมแว่นชนะ
ทีมแว่นชนะไปก่อน เดี๋ยวเราจะให้อีกทีมได้แก้มือในเกมที่สอง
ครับ
ใช่ไหม
พร้อม
ค่ะ
พอพี่ฮึบแล้วก็โยกซ้ายเลยนะ
โอเค
3 2เริ่ม
ฮึบ ปา
เฮ้ย
โกงมากอย่างนี้เลยจากนู่นอ่ะมานี่เลย ไม่เดินไปใส่เลย เอาได้เหรอ
3 2เริ่ม
ขวา
สิ
เฮ้ยเอาไปไป อีก
เฮ้ยพี่จ๊อบอย่าผลักดิพี่จ๊อบอย่าผลักดิ
เฟิร์สขวาอีก
พี่จ๊อบ
ขวาอีก
เฮ้ย
เร็วเร็วไหมไหมไหม ไหมไหม
ตั้งไว้5แล้วใช้ก็ตั้งกับเขา4 3
พี่เฟิร์สหนูเป็นผู้หญิงนะเว้ยอย่ารุนแรงกับหนู เลี้ยว
โอ้โหผมต้องเล่น offensive แล้วอ่ะตอนเนี้ย
20 วินะ5 4 3 2
เขาไม่มีกติกาว่าห้ามหนูเหยียบใช่ไหม
รู้สึกที่ได้มาเล่นกันวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆอ่ะผมดีใจมากนะตอนถ่ายเลือดเจ้าพระยาจบ คือคิดว่า น่าจะหมดเวรหมดกรรมกันละ น่าจะไม่ต้องมาแบบปวดหัวละ ไม่งั้นทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ไม่ไหว แต่พอปุ๊บช่วงนี้โปรโมทละ บ้านใกล้อีก ผมเลยรู้สึกว่าหนีไม่พ้น รู้สึกว่าเราต้องเป็นพี่น้องที่น่ารักกันแบบนี้ตลอดไป ดีป่ะดีป่ะ
ดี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 
โตไปไม่โกงนะครับ ไม่ใช่
อันนี้บอกริว
บอกน้ำฟ้า
วันนี้ดีใจที่ได้มาถ่ายกับทุกคนรู้สึกว่าสนุกมากๆ เพราะว่าเราไม่เคยได้มาทำแบบอย่างเนี้ย
ขอฝาก IG ผมด้วยแล้วกันครับผม Jobby Job ครับ แล้วก็เว็บไซต์ครับ Jobby Job ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่อง YouTube Jobby Job เหมือนกันครับผม แล้วก็ละครอีก 2 เรื่องครับแต่ยังบอกชื่อไม่ได้
ละครเรื่องจอบบี้จ็อบครับผม
น้ำฟ้าฝาก IG ค่ะ น้ำฟ้า_ธัญพัฒน์ค่ะแล้วก็ฝากละครเลือดเจ้าพระยา
ครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายพรหมลิขิตอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็อุบัติรักเกาะสวรรค์
ก็ฝาก IG นะครับ First Parada ครับผม Twitter First Parada _ นะครับ
เอา
ไม่น่าเหลือแล้ว
ครับผมฝาก IG ริว_วชิรวิทย์ครับ แล้วก็
ครับผม
ละครเลือดเจ้าพระยาที่จะ on air เร็วนี้ แล้วก็มีมาตาลดาครับผม แล้วก็อุบัติรักเกาะสวรรค์ครับผมที่กำลังถ่ายทำอยู่ทั้งสองเรื่องครับ
งานเยอะ
งานเยอะ
ครับผม ติดตามรายการซุปตาเวลานอก
เทป unseen ของเราทีมเลือดเจ้าพระยา
ในวันพุธนี้เวลา 6 โมงเย็น
ทางแอปพลิเคชัน3 plus นะครับ
เจอกันนะคะ
เย้
เอาจริงๆนะนี่เป็นผู้หญิงไม่อ่อนข้อให้เลย
น้องผมเป็นผู้หญิงนะเฮ้ย
โอ้อะไรก็ไม่รู้
ทีมงานคนไหนขี้โกงครับชี้ชี้ชี้
ผมปิดตาชี้ง่ายเลย
ครับ
ทั้งวัน มันทำงานง่ายเนอะริวอ่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
เหนื่อยครับเหนื่อย
งานเยอะเหรอครับ
พวกมันเนี่ย
เอางี้ละกันถ้ารอบนี้แพ้รอบหน้ามาออกซุปตาเวลานอกใหม่เนาะ
นั่น
เอาเปล่าเอาเปล่า
แล้วผมก็มาดูความที่โกงอีกที พี่จะบอกนะข้างหน้าใหม่
ผมเคยมาแล้วครับหนึ่งเทป และคิดว่า จะไม่มาอีก เอ้ยไม่ใช่ จะมาอีก แล้วนี่ก็คือครั้งต่อไปที่ผมมา ผมบอกเลยว่าเขาแพ้ผมแน่
วันนี้คู่กับใครครับ
คู่กับนี่ครับ
ไม่ไม่ทางนี้
นี่ทางนี้ไอริว
ครับ
น้องชายผม
บอกริวยัง
ไม่ได้เราเป็นพี่น้องกัน
จับมือ พี่น้องเว้ย เตะบอล
ครับ
อุ้ยไม่เอาแม่ไม่พูดอ่ะ
เราฟ้าเบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์หนึ่งค่ะ
ไม่เอาพี่จะเอาเบอร์หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
อะไรนะเบอร์หนึ่ง
เพราะว่า
เพราะว่าที่หนึ่งมันมีแค่หนึ่งคน
ไม่เพราะว่าไม่มีเบอร์หนึ่งถึงสองคน
พอไม่เราฟ้าเบอร์อะไร ไม่อ่ะ
เบอร์หนึ่ง
ไม่เอาพี่จะเอาเบอร์หนึ่ง
ทำไม
เพราะว่าเบอร์หนึ่งอ่ะ มัน
โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้
ยังไง
ผมพยายามแทบตาย
ดังเหมือนเป็นเด็กเลยอะเมื่อกี้
อะไรพี่23
พี่ปล่อยให้เขามาเหยียบผมได้ไง พี่ปล่อยให้เขามาเหยียบผมได้ไง
ก็ไม่รู้อะทีมงานเนี่ย
พี่คิดดู แล้ว ผมโดนเหยียบอย่างเงี้ยโดยที่อีกคนเข้ามา แล้วคิดว่าพี่ทีมงานคนนี้ เขาจะให้พวกผมชนะไหม เขาให้น้ำฟ้าชนะอยู่แล้ว
ไม่อยากให้ริวชนะเว้ย
แต่
แพ้เป็นพระ
แต่
ชนะเป็นมาร
นั่นไง แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม
พี่จ๊อบไปส่งบ้านหน่อยไอ้เฟิร์สปากซอยบ้านอยู่ไหน ไม่รู้พี่
เอ้า
เซเว่นเลี้ยวซ้ายพี่เซเว่นมีทีเดียวมั้ง
นี่พี่ซ้ายเลยพี่ซ้ายเลยนี่จะถึงแล้วเลยพี่ จะบอกทางเลยพี่
ช่วงเผาขนนะคะตอนนี้นะคะ
สนิทกันดี
ไม่ได้อยากสนิทเลย แต่ความลับเยอะ
อ๋อ
เลิกคบกันไม่ได้ประเด็นอยู่แค่นี้
ละครเราดังแล้ว
ที่ตอนน้ำฟ้าดังเห็นพี่ในสาย
หนูอ่ะหันไป ออกนัด
พูดเลยเมื่อกี้ไม่ได้ล้อเล่น คือเอาเรื่องจริงมาเอามาล้อเล่น
แทนไปที่น้ำฟ้าครับแทนที่หน้าเขา
เพราะวันนั้นคือละครออนปั๊บเรตติ้งขึ้นปุ๊บ เรียกปั๊บคือไม่หันมา
หูเริ่มตึง เดินมากองก็อย่างเงี้ย
เป็นอะไรเป็นละครเป็นอะไร
ขอแต่งหน้าเลยค่ะ ไม่คุย
แล้วพอเวลาถ่ายก็แบบฮะมันก็เมินกลับเลยแบบไม่
ทีตอนนี้มาทำมาชวนฟรีแบบ เวลาถ่ายก็ว่าไงเก็บ
เฮ้ย แล้วคือตอนนี้ทุกคนเชื่อแล้วก็เกลียด
ไม่จริงไม่ได้ล้อเล่นเลยนะครับ
นี่พูดจริง
ไม่รู้นะทำไมอยู่ดี แทนไปโจมตีละฟ้าวะ
อะไรทำไมลูก